อ่าสวัสดีนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะบอกวิธีหาเงินนวดกระโปให้นะครับ อ่า ไม้แรกเนี่ยไม้แรกผมขอไปแดงก่อนเลยนะครับ อย่างนี้นะ แดงสองน้ำเงินสองแล้วต้องแดงนะครับ ไม่รู้ขาน่าจะสลับนะครับ ไม้นี้ผมขอก่อนเลยนะ อ่า ไปที่แดงเลยนะครับ ไม้นี้นะใครอยากเล่นเว็บเดียวผมนะครับ สมัครเลยนะครับ สมาชิกใหม่ฝากครั้งแรกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อ่า มีโปรดีๆเยอะนะครับ เว็บที่ผมเล่น โอ้โห ไม้นี้ก็บวกมาหมื่นหกเลยนะครับ โอ้โหหนึ่งหมื่นหกพันเลยนะ โอ้โหนวดกระปูได้แล้วนะครับ ไม้นี้นะ ไม้นี้ก็นวดกระปูได้แล้วนะครับ โอ้โห ไม้สองไปแดงเลยนะครับ อย่างนี้มีสิทธิ์เลยนะ มั่นใจเลยนะ มั่นใจเต็มร้อยเลยครับ ไปแดงเลยนะไม้นี้นะครับ อ่า ไม้นี้ขอใส่เบาๆหน่อยครับ เราบวกมาแล้วนะครับ วิธีหาเงินง่ายๆนะครับ เออ ไม่ยากนะ ไม่ยากนะ อ่า น้ำแดงสองน้ำเงินสอง ต่อไป ผมว่าแดงอ่ะ อย่างนี้ อย่างนี้ต้องแดงปิดนะครับ อย่างนี้ต้องแดงปิดนะครับ เอาลองดูครับไม่เสียหายนะครับ เราบวกมาแล้วนะครับ ไม้แรกนะโอ้วันนี้สบายใจเลยนะ วันนี้สบายใจเลยนะครับ เปิดมาสวยๆครับ โอ้สองแต้มอะไรครับเนี่ย โอ้ยังไงก็ได้กินครับ ไม่จั่วแปดนะ โอ้โห ไม้นี้แดกเลยนะครับ โอ้โห แดกเลยนะเก้าพันเจ็ดเลยนะครับ ใครสนใจนะ เล่นเว็บเดียวกับผมนะครับ ลูก้าขับหนึ่งหกแปดเลยนะครับ อ่า มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะครับ อ่า ติดตามด้วยนะครับ อ่า ลิงก์สมัครอยู่ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะครับ อ่า แล้วเจอกันใหม่นะ สวัสดีนะครับ